สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ อาจารย์สุรัตน์ พลังจักรวาลนะครับก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องเกี่ยวกับภูตผีปีศาจนะครับ ผีสิงนะครับ มาเล่าให้กับพี่น้องฟังนะครับ คือเคสแรกนะครับก็จะเป็น ผีสิงร่างนะครับแล้วก็ไปแขวนคอตายนะครับเคสนี้เกิดเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าชาวบ้านเห็นชายคนหนึ่งครับเดินไปที่สวนนะครับเวลา สักทุ่มหนึ่งนะครับไปถึงก็ขึ้นเอาเชือกมาเส้นหนึ่งก็แขวนคอแล้วก็ผูกคอ ตายนะครับปรากฏว่าชาวบ้านเห็น ก็รีบไปช่วยนะครับ ดึงดึงร่างก็แก้เชือกลงมาแล้วนำส่งโรงพยาบาลนะครับ ก็เคสนี้ รอดตายนะครับ เมื่อเมื่อ คนที่ผูกคอตายเนี่ยนะฟื้นขึ้นมาก็เลยถามว่า ทำไมถึงไม่ผูกคอตายเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลย เขาเดินไปที่สวนผ่านมาตอนคืนนะ พอเพลเพลแล้วเขาวูบไปเฉย แล้วก็รู้สึกตัวทีก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ คอมีเชือกรอยรัด สอบถามพยาบาลสอบถาม ชาวบ้านก็บอกว่า ตัวเขาเนี่ย ไปผูกคอตายซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาถูกผีสิงนะครับให้ผูกคอตาย อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่า อย่าเดินไปที่เปลี่ยวๆคนเดียวนะครับ อันตรายแล้วจิตใจไม่มั่นคงเราไม่เราต้องใส่ ใส่พระใส่อะไรแขวนคอไว้นะครับ อันนี้เคสแรกนะครับโดน ผีสิงร่างให้แขวนคอตาย แต่เดชะบุญที่ชาวบ้านเห็นช่วยทันอันนี้นะครับ อันที่สองก็ ถูกผีพายนะครับกวักมือเรียกแล้วเดินลงคลองชาวบ้านเห็นก็ไปช่วยทันนะครับ แล้วก็ฟื้นคืนสติมาบอกทำไมถึงจะฆ่าตัวตายล่ะ มีเรื่องกลุ้มใจอะไรเหรอที่ว่าจะไป เดินลงคลองเลย ชาวบ้านเห็นก็ช่วยกันดึงขึ้นมาทันก็ทำให้ ฟื้นสติมา เขาบอกว่ามี มีวิญญาณมีใครเดินกวักมือเรียกอ่ะให้เดินลงไปอ่ะ ก็ ก็ เหมือนเหมือนเหม่อลอยก็เดินไปโดยไม่รู้ตัว อันนี้แสดงว่า ผีพายน้ำเรียกนะครับ ให้เดินลงนะเพราะนั้นถึงระวังนะครับไป ไปที่มืดๆเปลี่ยวๆคนเดียวชายคลองนี่ก็อันตรายนะครับ ถ้า โดนผีหลอกได้นะครับก็ผีน้ำพายน้ำเนี่ยก็หลอก สีสิงร่างปั๊บให้เดินลงน้ำนี่ถ้าเรา เดินไปเนี่ยถ้าเราต้องต้องใส่พระคุ้มครองเราเนี่ย ถึงจะปลอดภัยนะครับ แสดงว่า จิตใจอ่อนแอนะครับผีก็มาเข้าสิงร่างถึงขนาด เดินลงคลองนะครับเดชะบุญที่มีคนเห็นก็ช่วยมาทันนะครับอันนี้เคสที่สองนี่ครับ ผีสิงร่าง แต่มีคนช่วยทันเคสที่สามนี่ครับก็เป็น อาจารย์อาจารย์สุรัตน์นะครับ ไปค่ายสัมมนานะครับจัดรถบัสไปคันหนึ่งครับ ค่ายครอบครัวปรากฏว่าระหว่างคืนนะที่พักแรมอยู่ที่วัดเนี่ย ปรากฏว่า สมาชิกเขาก็นอนพักกันหมดตอนนี้มีวัยรุ่น หกเจ็ด คนเนี่ยก็เอะอะโวยวายอยู่ข้างนอก อาจารย์ก็ออกไปดูปรากฏว่า ก็วิ่งไล่จับ เพื่อนเพื่อนอีกคนหนึ่งวิ่งหนีวิ่งวิ่งไปทางทะเลแล้วก็ ทางเพื่อนเพื่อนหลายๆคนก็วิ่งไปจับดึงขึ้นมาจากทะเลดึงขึ้นมาแล้วก็ เอามาเข้ามาไว้ในวัด แล้วก็จับ กดให้ตัวลงทีนี้ก็อาจารย์ก็เห็นว่าอาการนี้คือการโดนผีเข้า ก็เลยไปเอาธูปมาเก้าดอกจุดธูปก็อธิษฐานขอ พรจาก ขอ คุณพระคุณเจ้านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอพรจากพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์และองค์พลังจักรวาลนะครับ อธิษฐานจิตขอให้ วิญญาณที่สิงร่างเด็กนั้นออกพอจุดธูปเก้าดอกปั๊บปัก ระหว่างที่กำลังจุดธูปเนี่ยไอเด็กมันก็สะบัดมือออกแล้วก็ชี้หน้ามาทางอาจารย์ว่าเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงตาย อาจารย์ก็มองว่าอันนี้ผีเข้าจริง ขนาดชี้หน้าอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงตายอาจารย์ก็อธิษฐานจิตแล้วก็ปักธูปปุ๊บหลังจากที่ปักปั๊บเขาก็สลบไปเลยไม่รู้สึกตัวเลย ก็เลยพาไปพักผ่อนนะครับเช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วก็ให้นอนพักผ่อน พอเช้าขึ้นมาก็ ให้พวกเด็กๆเนี่ยไป ดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ขอเข้ามาที่ ที่ต้นตะเคียนนะครับ ซึ่งจาก จาก เพื่อนๆเล่าให้ฟังว่า ไปวิ่งเล่นตอนคืน แล้วก็ ไปท้าทายผี แล้วก็เขวี้ยงหินไปในที่ตรงป่าช้าแล้วก็ต้นตะเคียนก็เกิดอาการผีเข้าอันนี้นะครับ ก็ถือว่า กลางคืนนี่ไม่น่าออกไปที่ป่าช้าแล้วไม่น่าวิ่งท้าทายอันนี้ก็เป็นบทเรียนว่าผีสิงนะครับดีเดชะบุญนะครับที่ ที่มีเพื่อนๆช่วยกันแล้วอาจารย์อาจารย์สุรัตน์ก็เห็นอยู่ ก็เลย ก็เธอใช้วิธีขับไล่ผีออกออกจากร่างเข้าไป อันนี้นะครับ อันนี้คือ รอดตายนะครับ คือไม่ตาย แต่นี่เคสที่สี่นี่ครับ อันนี้ผูกคอตายในบ้านจริงๆเลย คือ เคสเนี่ย คือแม่ลูกเนี่ยเขาอยู่ในบ้านบ้านสองชั้น ตอนคืนเนี่ย ดึกๆเนี่ยแม่ก็ขึ้นไปนอนข้างบนส่วนลูกเนี่ยชอบดูโทรทัศน์หนังผีกลางคืน ก็แม่เขาก็ได้ยินเสียงว่าเอ๊ะโทรทัศน์หนังผี เออไปอยู่ในบ้านบ้านผีสิงผูกคอตายอยู่ชั้นบน ก็ในใน ในภาพยนตร์เขาก็ได้ยินเสียงเขาก็ไม่สนใจก็นึกว่าเขาเป็นแค่ละคร ตอนนี้พอหนังจบปั๊บเอ้าก็ยังยังไม่ปิดสักที ก็ลงมาดูปรากฏว่าลูกสาวเขาแขวนคอตาย ก็เรียกคนมาช่วยก็ไม่ทันก็ถึงแก่ความตายนะครับ แล้วก็เรียกมูลนิธิมาเรียกเจ้าที่มาดูแล ปรากฏว่าก็ สูญเสียชีวิตนะครับช่วยไม่ทันเลยครับ นี่แสดงว่าดูหนังผีแล้วดูคนเดียวแล้วผีนี่อาจจะมา ครอบงำจิตใจเขาทำให้เขาแขวนคอตายอันนี้ก็สำคัญนะครับ การไปดูหนังผีกลางคืนคนเดียวเนี่ยถึงแม้จะอยู่ในบ้านก็ตามเนี่ย ทำให้เขาจิตตกจิตตกแล้วทำให้เขาผูกคอตายได้ อันนี้สำคัญนะครับอันนี้ถึงถึงแก่ความตายเลยครับก็เป็นเคสอุทาหรณ์ว่า อย่าดูหนังผี คนเดียวนะครับกลางคืนดึกๆห้ามดูนะครับ ต่อไปอีกเคสหนึ่งครับ คือคือการทักทายนี่ตามหลักแล้วการเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยก็จะไม่ให้ทักทายอะไรต่างๆที่เห็นนะครับ ถึงเห็นเราก็บอกไม่เห็นนะครับเพราะว่าตอนนั้นไปสัมมนาต่างจังหวัดจังหวัดน่าน รถก็วิ่งไปตาม เนินเขาเนี่ยเป็นทางทางทางขึ้นทางลงนะครับ ระหว่างนั้นก็ มันก็ช่วงประมาณเย็นๆแล้วนะครับ สามสี่โมงเย็น ก็มองไป มองไปทางขวามือออกหน้าต่างนะครับ ก็เห็น มีศาลาอยู่ศาลาหนึ่งครับก็ก็มีป้ายบอกว่าหมู่บ้านผีทองเหลือง แล้วผมก็เหลือบไปเห็นมีเด็ก เด็กตัวเล็กๆนะครับถอดเสื้อผ้านั่งอยู่ นี่ผมก็เลยสะกิดเพื่อนที่อยู่ด้านหน้าผมบอกว่าเห็นอะไรไหม โอ้ยังไงผีผีผีมันนั่งอยู่นั่นไงผีผีทองเหลือง พอทักเสร็จปั๊บ หันดูทีอ่ะผีหายไปแล้ว แต่ผมมาดูเพื่อนเพื่อนก็นั่งซึม ซึมไม่พูดไม่จาเลยนั่งซึมหลับตา เราก็สงสัยเอ๊ะทำไมเป็นอะไรทักทายก็ไม่พูดอะไรไม่พูดนั่งนิ่งเลย รถรถก็วิ่งไปประมาณสักครึ่งชั่วโมง อ่าผมก็ทักทายเพื่อนว่าเอ้า ถึงจะถึงแล้วนะเดี๋ยวจะต้องลงไปกินข้าวนะ ก็ไม่พูดจาก็นั่งหลับตาไม่รู้ ผมก็ดูอากาศแล้วโดนผีเข้าแล้ว ผมก็เลย ก็สวดสวดมนต์อะสวดมนต์ว่าขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขอคุณพระคุณเจ้านะครับเทพเทวดาเนี่ย ขอพลังจักรวาลเนี่ย ให้ ขับไล่ผีปีศาจที่สิงร่างเพื่อนเนี่ยออก ผมก็เลย เหมือนเหมือนแล้วกำมือเนี่ยกำมือแล้วก็ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ ขอพรจากเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย แล้วเป่าไปที่มือกำมือแล้วก็ตบไปที่ตรงด้านหลังท้ายทอยสามครั้งหนึ่งสองสามตบไม่แรงนะครับตบเบาๆหนึ่งสองสามปุ๊บ ปรากฏเพื่อนก็สะดุ้งตื่นมา เอ๊ะ เอาทำไมมาตบ หลังฉันทำไมอ่ะ อาจารย์สุรัตน์เลยก็เล่าให้ฟังว่า คุณน่ะไปทักทายว่าเห็นผี เห็นผีทองเหลือง แล้วก็ แล้วคุณก็มีอาการเหมือนผีเข้าเลยหลับตานั่งนิ่งตั้งนานทักทายก็ไม่พูดจนกระทั่ง ครึ่งชั่วโมงผ่านมามาถึงถึงรถจอดแล้วเขาลงไปกินข้าวกันคุณก็ยังนั่งอยู่ไม่ยอมลงกันนั่งหลับตา ผมก็เลยต้องใช้วิธี ขับไล่โดยใช้วิธีตบที่ด้านหลังเนี่ยนึกถึงพระถึงเจ้าถึงเทพเนี่ยแล้วตบไปที่ท้ายทอยสามครั้งเนี่ยผีก็ออก โอ้จริงๆ เออผมก็ไม่รู้สึกตัวเลย ผมก็เห็นผีมันนั่งอยู่เนี่ยพอผมทักปั๊บผมก็วูบไปเฉยผมก็มารู้สึกตัวตอนที่ อ่าอาจารย์เนี่ยอาจารย์มาตบท้ายทอยผมเนี่ย ผมก็รู้สึกตัวว่าเอ๊ะ ผมไม่รู้สึกตัวเลยผมก็นิ่งไปนานเหมือนกันน่ะ ก็โดนผีตองเหลืองเนี่ย มาเข้าสิง เนี่ย ก็ โอ้จริงว่าทีหลังว่าก็บอกว่าทีหลังถ้าจะเดินทางไปไหนเนี่ยอย่าอย่าไปทักทาย มันอันตรายนะครับ อันนี้อันตรายมาก แล้วก็มีเรื่องนะครับอาจารย์อาจารย์สุรัตน์นี่ เจอด้วยด้วยตนเองเลยครับคือไปไหว้พระใน ในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดน่านนะครับ ก็ใน ในโบสถ์นั้นก็จะมีรูปตายายอยู่นะครับเป็นรูปโบราณ แล้วก็เราก็กราบไหว้บูชาพระดูบูชาเจ้าอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับก็ออกมา พอตกเย็นนี่ก็แวะ แวะตามร้านแล้วก็พอดีมีร้านอยู่ร้านหนึ่งก็มีเสื้อ เสื้อตายายนะครับ เป็นเป็น เป็นเป็นภาพวาดสกรีนในเสื้อนะครับผมก็เลยซื้อมาใส่ ซื้อมาใส่พอใส่ปั๊บผมก็เดินเดินเดินไป พอดีช่วงเย็นก็ไปกินข้าวผมก็มีเวียนหัวมันเหมือนมีอะไรไม่รู้มันมันทำให้ผมเวียนหัวปรากฏว่ามีเพื่อนทักว่า อาจารย์สุรัตน์มีใครเดินมาเนี่ยสองคนเนี่ยเดินแต่งชุดโบราณเนี่ยเดินตามหลังมา ผมก็ตกใจหันไปดูไม่มีนี่ ผมไม่มีผมก็นึกได้ว่าอ๋อเราใส่เสื้อตายายมา ตายายเนี่ย คือเขาทำเสื้อตายาย ตายายที่ว่า เป็นสามีภรรยากันเนี่ยแต่เป็นเรื่องของโบราณเนี่ย เขารักกันตายายนี่รักกันเป็นเรื่องตำนานโบราณแต่นี่เขาก็ทำสกรีนเสื้อตายายผมก็เอามาใส่ผมเลยเลยเลยต้องถอดเสื้อออก ออกแล้วเปลี่ยนเสื้อใหม่นะครับ ปรากฏว่ามันก็หายมึน ปรากฏว่าเสื้อนั้นน่ะ เอากลับมาบ้านผมก็ไม่กล้าใส่เลยครับเพราะว่ามันเหมือนว่ามีวิญญาณของเขาเนี่ย ตามมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การการที่เราไปบางครั้งนี่เราไปใส่เสื้อผ้าเนี่ยบางทีวิญญาณมันก็ตามมานะครับ อันนี้ก็แสดงว่า เป็นวิญญาณเขาเนี่ยครับ ตามมาจริงๆ แต่นี้เรื่อง พูดผีปีศาจเนี่ย เรื่อง ต่างๆเนี่ยผีสิงร่างเนี่ยดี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 นะที่ที่มีคนช่วยเหลือไปแขวนคอตาย ก็มีคนช่วยเหลือก็รอดตาย แล้วก็เดินลงลงคลองก็ไปช่วยทันก็รอดตายอันนี้เดินลงทะเลอีกก็ช่วยทันอีกนะครับ ก็รอดตายอย่างหวุดหวิด แต่ส่วนเคสที่ที่ว่าไปดูหนังผีเนี่ย ดูหนังผีคนเดียวเนี่ยอันนี้ช่วยไปทันแม่เขาก็ไม่ไม่คิดว่าเขาจะผูกคอตาย พอลงมาก็ผูกคอตายอันนี้ช่วยไม่ทันแน่นอน อันนี้ อันนี้ช่วยไม่ทันส่วนที่นั่งรถไปเห็นผีทองเหลืองเนี่ยคือตามหลักแล้วก็จะห้ามทัก ถ้าทักปั๊บผีจะเข้าทันทีเลย อันนี้เพราะฉะนั้นในการเดินทางไปไหนเนี่ยก็ห้ามทักนะครับ แล้วก็มีอีกอีกอีกเคสหนึ่งเคสเคสสุดท้ายนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยคือเขาจะมีแข่งแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับ เอ่อเจ้าภาพก็อยู่แถวแถวจังหวัดมินบุรีเนี่ยเป็นท้องไร่ท้องนาแข่งบอล แข่งบอลของชาวบ้านนะครับปรากฏว่าตอนคืนนี่ ก็ไปนอนบ้านเจ้าภาพ ปรากฏว่าไปกับเพื่อนสองคนเนี่ย พอเดินเข้าไปเป็นบ้านทรงไทยอ่ะใต้ถุนสูงหน่อย ใต้ถุนเนี่ยเขาจะผูกงัวผูกควายไว้ไง แล้วพอเดินขึ้นไปปั๊บ ผมก็ถามว่าเอ๊ะนอนห้องไหนดี ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงอ่ะ ตะโกนว่า นอนข้างนั้นน่ะทางขวามือน่ะนอนข้างนั้นน่ะ พอไอ้เสียงเนี่ยเราก็หันหน้าไปทางซ้ายมือเพื่อว่าเอ๊ะใครใครพูดเนี่ย ปรากฏว่าเห็นมีเสื้อผ้าลอยได้ เสื้อผ้าผู้หญิงเป็นกระโปรงอะลอยมา ผมเห็นอันนั้นผมก็ก็เฉยแต่ขนลุกเลยนะฮะ แล้วสะกิดเพื่อนบอก เห็นอะไรไหม เพื่อนบอกเห็นเห็น เฮ้ยงั้นเรารีบเข้านอนดีกว่า มุดมุ้งเข้าไปนอนเลยครับ <laughs> ก็ระหว่างคืนนั้นไม่หลับตื่นตื่นหลับตื่นปวดท้องฉี่อะไรก็ไม่กล้าออกไปฉี่ข้างนอก นะครับ แล้วก็ก็มีเสียงลม คลืดคลาดคลืดคลาดบ้านโยกไปโยกมามันเหมือนเหมือนเขาหลอกเรานะ ก็ปรากฏว่า ก็ไหว้พระไหว้เจ้าก่อนว่าขอให้พระคุณเจ้าคุ้มครอง คืนนั้นก็ไม่เป็นไรครับ ก็พอ พอตื่นขึ้นมาพอเช้าขึ้นมา ก็ก็จะกลับแล้วครับก็เลยบอกว่า เขาบอกว่าอยู่ต่อไหมอีกคืนนึงไหม ผมบอกโอ้ยผมไม่อยู่แล้วครับ ผมจะกลับแล้วครับ แต่นี้เราก็บอกเพื่อนบอกเอ๊ะเมื่อคืน คืนเห็นอะไรไหมบอกเห็นเห็น ก็นะผีหลอกแหละ เห็นเสื้อผ้าลอยได้แล้วเสียงพูดออกมาซึ่งตอนนั้นน่ะในบ้านตอน วินาทีนั้นน่ะไม่มีใครเลย บ้านเขาก็เหมือนว่าเขานอนกันหมดแล้วล่ะไม่มีใครแต่มีเสียงพูดออกมา แล้วก็โปงลอย อันนี้ครับภูตผีปีศาจก็คือ ผีหลอกนะก็เลยอาจารย์อาจารย์โดนเองแต่ตอนนั้นอาจารย์ ก็ยังไม่คิดอะไรมาก ก็เลยว่าไหว้พระไหว้เจ้าเสร็จก็ขอพรว่าเออ กราบขอขมานะครับถ้าเราล่วงเกินอะไรไป ก็กราบขอมาด้วยก็มาอาศัยอยู่นะครับ ก็เหตุการณ์เรื่องผีนี่ก็ผ่านไปนะครับก็เลย มีเรื่องเล่าเรื่องผีนี่ครับ และสี่ห้าเคสนี่ครับก็มาเล่าให้กับพี่น้องฟังว่า เรื่องผีเนี่ยหรือภูตผีวิญญาณเนี่ยมีจริงนะครับ คนที่ประสบเหตุการณ์เนี่ยเขาจะไม่รู้สึกตัว โดนผีสิงนะครับ ไปผูกคอตายบ้างเดินลงน้ำ คลองบ้างลงทะเลบ้าง นะครับ แต่บางรายเนี่ยผูกคอตายในบ้านเนี่ยอันนี้ดูหนังผี ก็ช่วยไม่ทันอันนี้ถึงแก่ความตาย ส่วนเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ย ก็ห้ามทักทายนะครับเห็นผีเห็นอะไรนะเห็นปั๊บมันก็จะเข้าสิงร่าง ไปพักที่บ้าน ก็เห็น กระโปรงลอยได้เนี่ยอันนี้ก็ ก็ผีก็มามาหลอกแต่เราต้องมีจิตใจเข้มแข็งครับถ้าเราตกใจกลัวแล้วผีมันก็จะสิงร่างเราแล้วเราก็จะไม่รู้สติอาจจะทำอะไรที่ไม่ดีอาจจะฆ่าตัวตายก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เคสเรื่องผีนี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับเป็นเรื่องเล่าจากชาวบ้านและเรื่องที่อาจารย์พบเห็นด้วยตนเองนะครับ ก็ ก็เคสเคสนี้ก็ ก็มีเรื่องเล่าเรื่องภูตผีปีศาจวิญญาณนะครับที่มา ที่มาสิงร่างคนนะครับจิตใจอ่อนแอนะครับ แต่ถ้าคนเนี่ยมีจิตใจเข้มแข็งนะครับ ไหว้พระไหว้เจ้านะครับฝึกสมาธิดีๆนะครับไปไหนก็อย่าไปคนเดียวไป หลายๆคนนะครับก็จะช่วยเหลือกันได้ ครับ ก็ เรื่องเรื่องผีนะครับก็ก็คงจะมี ยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ โอกาสหน้านี้ก็จะมาเล่าเรื่องภูตผีปีศาจให้กับพี่น้องฟังอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับว่า ภูตผีปีศาจมีจริงแต่เราต้องจิตใจเข้มแข็งนะครับอย่าให้มันมาสิงร่างเรานะครับ แล้วเราต้องฝึกสมาธินะครับมีจิตใจเข้มแข็ง นะครับแล้วอย่าเดินไปที่เปี่ยวนะครับ ก็จะถูก ถูกผู้ผีปีศาจเข้าสิงร่างได้นะครับแต่ด้วยของพลังจักรวาลเนี่ย ถ้าเรา ไหว้พระไหว้เจ้าแล้วฝึกสมาธินะครับแล้วก็มีมีพลังเนี่ยครับพลังบุญเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองเรานะครับจะช่วยเหลือเราครับก็ ก็ขอจบ เล่าเรื่องผีไว้เพียงแค่นี้นะครับต่อไป โอกาสหน้าก็อาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาลก็จะมาเล่าเรื่องผีให้ฟังอีกนะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ ให้ ระวังเรื่อง เกี่ยวกับภูตผีปีศาจต่างๆเนี่ยมันมันมีจริง มันไม่ใช่ มโนคิดเอาเองนะครับคนที่โดนผีสิงจริงก็ถูกจริงนะครับ แต่ว่ารอดตายรอดตายหวุดหวิดนะครับ มีคนช่วยเหลือทันและอาจารย์ก็ช่วยทันนะครับแต่บางเคสก็ช่วยไม่ทันอันนี้ก็ ถือว่า อันตรายมากนะครับ นะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปดูหนังผีตอนคืนนะครับดึกๆห้ามดูเลยครับอันตรายมากนะครับถ้าดูก็ดูหลายๆคนนะครับก็เป็นอุทาอุทาหรณ์นะครับ ก็หวังว่า ถ้าชอบ เรื่องผีนะครับก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วอาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาลจะมาเล่าเรื่องผี ให้กับพี่น้องฟังอีกนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรายการ ของอาจารย์สุรัตน์พลังจักรวาลต่างๆนะครับ คราวหน้าก็จะจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องภูตผีปีศาจหรือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะก็จะมาเล่าให้กับพี่น้องฟังนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามรายการนะครับขอบคุณมากนะครับก็ขอจบ รายการเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ